สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รวมประเภทค่าโอนที่สำคัญสำคัญในการซื้อขายบ้านและที่ดินมาให้ศึกษากันค่ะ การให้ในกรณีอื่น ๆ บุคคลทั่วไป ค่าธรรมเนียมการโอน 2%ของราคาประเมิน ค่าอากรสแตมป์ 0.5%ของราคาประเมิน หรือภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3%เลือกที่สูงกว่า ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คิดตามอัตราปกติจากราคาประเมิน การโอนซื้อขายปกติ ค่าคำขอโอนที่ดิน 5 บาท ค่าอากร 5 บาท ค่าพยาน 20 บาท ค่าธรรมเนียมโอนที่ดินคิดที่ 2%ของราคาประเมิน หรือราคาขายใช้ราคาสูงสุดในการคำนวณ ค่าจดจำนองที่ดินคิดที่ 1%ของมูลค่าที่จดจำนอง แต่ไม่เกิน 200,000 บาท ซึ่งจะเก็บในกรณีที่กู้เงินจากธนาคารมาซื้อ ค่าอากรสแตมป์คิดที่ 0.5%ของราคาประเมิน หรือราคาขายใช้ราคาสูงสุดในการคำนวณ แต่ถ้าผู้ขายถือครองที่ดินครบ 5 ปี จะเสียค่าโอนที่ดินแค่ค่าอากรสแตมป์ไม่ต้องเสียค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะคิดที่ 3.3%ของราคาประเมิน หรือราคาขายใช้ราคาสูงสุดในการคำนวณ กรณีผู้ขายถือครองที่ดินน้อยกว่า 5 ปี ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ แต่จะได้รับยกเว้นค่าอากรสแตมป์ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เนื่องจากเงินที่ได้จากการขายที่ดินถือเป็นรายได้ จึงต้องนำมาคำนวณในค่าโอนที่ดินภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยมีการหักค่าใช้จ่ายตามจำนวนปีที่ถือครอง ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆ มานำเสนอตลอดเลย